Happy birthday to me.
คอนเน็กถูกรถชน เฮ้ยคอนเน็ก
ฉัน ชอบ เธอ
คอนเน็ก
ฉันขอโทษเรื่องจริงของมันเนี่ยไอ้ชอบ
อะไรวะ
เฮ้ย ปักโป้งปักโป้งปักโป้งอย่าเฮ้ยอย่าเอาความเป็นความตายมาเล่นเลยเหรอวะแรงไปป่ะแกนึกถึงความรู้สึกพวกเราป่ะ ช่วยด้วย มันก็ถูกรถชน
แกไอ้ฆาตกร แกฆ่ามังกรแกฆ่าเพื่อนฉันนะ
จัง
ไม่
พี่จัง
ต้องมายุ่งกับฉันนายไม่เห็นเหรอว่ามันฆ่าเพื่อนเราอะเอาไม่
จังถึงตีมันไปมังกรก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก